โทรหาเมียหน่อยมากินเหล้าน้ำครับกลับแล้วเราบ่หูเรื่องหยังดอกบ่หูหยังดอกบ่จักหยังไปแล้วยังไงผมโทรหากิ๊ก สำหรับเมียน้อยที่กำลังดูพี่จอนนี่อยู่นะ อย่าให้อย่าทำให้อย่าทำทำอะไรก็ได้แต่อย่าทำให้พี่เกมก็พอ ที่สถานที่ที่ไหนวะ
เขานั่งป่วยอยู่ข้างเตาอบอะพี่
ไหนไอ้เหี้ยควยบอกให้เอาอาหารให้อาหารจระเข้ โอ้ยขวดแม่มเลยอาหารเมื่อนังนี่เงี้ยของมึงนี่ แม่ มึง ข่วยเอ้ย
นั่ง นั่งดูใจ
ดังซะแตกเรา แม่มึงบอกไหนเราไม่เห็นในมึงนี่คือคาคือแดเนี่ย เอาแบบให้น้ำเกลือได้บ่ดิ ทองเลย
แม่นด้วยใส่บักไอ้ที่ไหนก็ไม่ได้ไหนจังเหรอ แต่ก็ละไอ้มก็
สบายดี
สบาย
โอ้ยปวดแมวเว้ยที่เด็ดอีหลีครับโอ้ยมีหอดกับแกมตั้งให้ย่างดีอีหยังล่ะกับแกมนี่
ยังก็ไม่
โอ้ยให้สายตั้งน้ำเกลือเลยเรายี่ห้อยังล่ะนี่ ไม่งั้นเราสีพร้อม
หุงข้าวเยอะอยู่
โอ้ยครับ โอ้มาฐานดีๆครับเดี๋ยวกูบีบให้เลยเด้อ ไปไหนเขาเลือดปะ เออ เอาไหมกูบีบไหม เอา เออเอาไหมกูบีบอีก เออไปไหนมันเข่าวะ เข่าวะมึงกับนี่อำนาจกูเลยดิเอาเอาไหมบีบไหม
เอา
เอาไหมกูบีบไหม บอกคุ้ยกูไม่ได้บีบ
มาตรฐาน
โอ้ยที่เด็ดไรครับสาธิตตายต่ำ
ต่อ ต่อตรง
ต่อตรงต่อตรง บอกมันบอกว่าไม่มีใครลินเหล้าให้มันเออเอาแมงสีเลยมาสรุปผีง่ายทีมัน บ่เป็นคนป่วยบ่เป็นคนป่วยเลยพอมันบอกไว้ว่าซ่านาบ่มี
ดาเรา
บ่มีดอก
บ่มีดอก
ซาดี
ยั่ว อย่างเดียวเออ
กูมักใจมึงไง เออที่เด็ดเออ
ของเสียเลยครับเลย
ของแท้เลยกูนะว่างอยู่ข้างล่างกูนะครับของแท้เลย เออต้องขอพูดไอ้ไส้เพิ่นมาตั้งแต่กาฬสินธุ์นะครับ
แล้ว
เพิ่นซื้อเรามาฝาก เออพี่น้องทางกาฬสินธุ์นะครับเนาะ
มาครับ
เอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ
มาจวดน้ำ
เอาเดี๋ยวจวดมาฝากสาย ต่อสายน้ำเกลือเลยครับโอ้ที่เด็ดหลายมันก็นอน นอนนอนกินเลยมันยังเวลาเมายังหลับไปเลย อืม เออเย็นไปเย็น เออที่เด็ดสบายเลยที่นี่
โอ้ มาทาน มาทานมาทาน
เดี๋ยวมันเลือดมันสิไหลย้อนเลือดมันสิไหลย้อนเออเอาของแม่มีเลย เออบอกเลยลูกสวยไปใส่
โลกใบนี้ไม่เคยเปลี่ยนกูเลย
เอาไหม
โลกใบนี้ไม่เคยเปลี่ยนกู
มึงมาจักดอกว่า
มึงจะบอก บอกอะไรกูเจ็บคอ
โอะไรเจ็บคอ
มาทานเลย
เออขี้เด็ดหลายเออมาทันมาทัน
ตัวตัวตรงเลยครับ
เว้ย เดี๋ยวเราย่ำไหนมึงยกกับแก้มหรือมึงปล่อยมันไหลเขาอย่างเดียวเลยบ่
อืมอืม ยังไงครับ
กับแก้มค่อยๆเป็นไงวะ
ครับ
อันนี้เพียวๆหรือสมน้ำ
เฮ้พี่เอาเลย
เพียวๆเลย
เออ
เออ
มาทาน
อาจารย์ ความสุขของสาธิตครับเห็นจังไดเนาะมันบอกว่าเกิดมาศาสตร์เดียวครับใส่ชีวิตในคุ้ม อ่าเห็นจังไดพวกมึงโมจักยังมึงไปไกลตีนนะมึงยังมาโลกสวยเท่านี้เด้อเออต้องถามตัวเจ้าของมันหมดความสุขของมันเนาะเออไปใกล้
ได้สาธิต
โลกด้วยนี่ไม่เคยดินเลย
เออ
กูไม่อยากบอกอะไรหรอกกูเจ็บคอเอ
เออ โอ้ยแน่นอน ส่วนกับเกี่ยมเพิ่น
อ
แกงหน่อไม้
เมมึงเก่งทำไมที่เด็ดดีๆแม่เป็นตาเสียบแต่ว่า กูกินก่อนเว้ยกูได้แกงนี่สาธิต
โอ้
อืม
สุดยอดครับ
อืม แล้วมาใหม่บอกสาธิต กูขออยากกินก่อนเด้อ
กินหน่อยกินหน่อย
อืม
ไปก่อนเราเลย
เขาเราแล้วเนาะ คอยเขาเราแล้วเนาะ
หลักฐาน
อืม
โอ้ต่อตรงเลย แน่นอน อย่างน้ำคนลิ้นเนาะสาธิตเนาะ ตัวตรงแน่นอน
อยากตายลำกุนิน
ใส่ไฟกัน
มวย
อืม
มองมองไปที่ไหนกูไม่ได้ไหน
เออ
อืมอืมอืม
ไป
กลางมาลิ้นเราเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่
แดงมึงมาไปเล่นเราไอ้ลูกพี่มึง
เออ
ครับผม
ลูกพี่ต่อตรงเลยมึงเห็นบ่เนี่ย
มึงเห็นบ่นี่
โอ้โห ไอ้ตอนนี้ครับ กดไล่ให้ โอ้
เห็นบ่นี่ต่อตรงเห็นบ่นี่ มาทานบ่
ของแท้เลย ไม่ได้เขาเราเอ่ออาการตอนนี้เป็นยังไง
อู้เนื้อหมออ่ะ พี่พี่เว้ย
อะไรกันนะ
พี่พี่เว้ย
เออ
พี่พี่เว้ยเออ้
โอ
มันเนื้อเมาไอ้
เห็นปะ
เออ
โอ้ยได้ใจจังไรได้ใจดิมึนได้ใจดิแหน่มึงเอ้ยอืม
เออ
พระอาทิตย์ไอ้ถามเนี่ยกินร้อยไรมึงค่อยแข็งวะ
แข็ง
แข็งคือเราเป็นวะ
แข็ง
แข็งคือเรา
แข็ง
บ่ให้ก็ได้เป็นวะให้ก็ได้เป็นวะ
ให้ก็ได้
ให้ก็ได้เป็นวะ
เออ
เออตัวสีบ่ว่าดอก
ตัวสีว่าว่าเป็นยังด้วยหางน้ำ
เป็นคือตัวไอ้หางน้ำ
เออ
เออเอาลูกขึ้นนั่ง ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่น้องครับเป็นการแสดงเพื่อสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านเพื่อได้ผ่อนคลายกับภาวะสังคมที่มันเครียดตอนนี้ผมจอห์นนี่มือปราบครับเสียปุนะครับแล้วก็ทีมงานจวดเดอะซีรีส์ทีมงานและสาธิตตายต่ำครับเป็นการแสดงนะครับเนาะจวดจวดขันมึงเฮ็ดอีปานนี่มึงตายแล้วบ่คุ้ย <laughs> ลูก
เกิดเออ
ผมการแสดงความฮาครับเพื่อความ
ความหาครับความหา
เออ
บันเทิงนะครับเนาะครับผมมีโอกาสมาเที่ยว
เออ